สวัสดีค่ะ บ้านสวนฟาร์มวาไรตี้นะคะ สวัสดี FC น้องพลและน้องบัวนะคะ พบกันอีกเช่นเคยเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ รวบรวมนะคะความสุขความหวาน ความฟินนะคะครบรสอีกเช่นเคยเนาะมาฝาก FC นะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยจ้า